ครับพบกันอีกครั้งนะครับในตอนที่ 5 นี้นะครับ ในตอนที่แล้วเราได้คุยไปกับเรื่องคอร์ดและทางเดินคอร์ดไปบ้างนะครับ คราวนี้มาดูรูปแบบทางเดินคอร์ดที่ใช้ในเพลงทั่วไปก็มี 4 รูปแบบนะครับ แบบที่ 1 คือการเคลื่อนตัวของคอร์ดหรือตัวเบสที่เป็น Circle of Fourth หรือ Circle of Fifth นะครับในตัวอย่างคีย์ C เป็นการเคลื่อนตัวขึ้นจาก C ไปหา F ไปหา B minor 7 flat 5 เป็นลักษณะของ Circle of Fourth หรือการเคลื่อนตัวลงนะครับจาก C ไปหา G ไปหา D minor 7 ก็เป็นลักษณะ Circle of Fifth นะครับในรูปที่ 2 การเคลื่อนตัวของตัวคอร์ดหรือเบสที่เป็นห่างกัน1เสียงนะครับในตัวอย่างคีย์ C เคลื่อนตัวขึ้นจาก C ไปหา D minor หา E minor เป็นห่างกัน1เสียง หรือเคลื่อนตัวลงจาก C ไป C7 เบส B flat หรือไป F minor เบส A flat เป็นการเคลื่อนตัวของเบสห่างกัน1เสียง ในรูปแบบที่ 3 การเคลื่อนตัวที่ห่างกันครึ่งเสียงนะครับในตัวอย่างคีย์ C เคลื่อนตัวจาก C ขึ้นไปหา C sharp diminished และขึ้นไปหา D minor หรือการเคลื่อนตัวลงจาก C ไปหา G เบส B แล้วก็ไป C7 เบส B flat เป็นการเคลื่อนตัวลงห่างกันครึ่งเสียง ในรูปที่ 4 การเคลื่อนตัวของคอร์ดที่ห่างกัน 1 เสียงครึ่งหรือ 2 เสียงนะครับ จากตัวอย่างสเกลคีย์ C นะครับ ก็จะเคลื่อนตัวขึ้นจาก C ไปหา E minor ไปหา G7 หรือเคลื่อนตัวลงจาก C ไปหา A minor หา F major 7 ดังนั้นทางเดินคอร์ดที่ใช้กันโดยทั่วไปนะครับ จะมักจะใช้ Circle of Fifth หรือ Circle of Fourth มากกว่ารูปแบบอื่นนะครับ ก็ประมาณ 70-80% นะครับ เพราะเป็นคอร์ดที่ให้น้ำหนักของตัวเบสมากที่สุดนะครับ ส่วน 3 รูปแบบที่เหลือก็ใช้ผสมผสานกับเพลง แต่ก็ไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับ ก็ขึ้นอยู่ผู้แต่งเพลงว่าต้องการให้อารมณ์ออกมาแบบไหนนะครับ ก็มีทริคประโยคที่เราจำทางเดินคอร์ดที่ Circle of Fourth หรือ Circle of Fifth นะครับได้แม่นก็คือจากประโยคนี้นะครับ ที่ว่า before eat a donut get coffee first นะครับหมายถึงว่ากินโดนัทต้องกินกาแฟก่อนมันจะติดคอนะครับ โดยใช้ตัวอักษรที่สีแดงทั้งหมดนะครับเป็นตัวท่องจำทางเดินของคอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปดูจากเพลงทั่วไปที่เรารู้จักว่าทางเดินคอร์ดจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ โดย Circle of Fourth เรียกเป็นทางเดินคอร์ดที่เรียกว่า progression ที่เดินหน้า ส่วน Circle of Fifth เป็นทางเดินคอร์ดที่เรียกว่า retrogression เรียกเดินถอยหลังนะครับ จากตัวอย่างเพลงของ The Eagles นะครับอย่าง Hotel California เป็นทางเดินคอร์ดที่เรียกว่า Circle of Fifth ที่เดินถอยหลังนะครับเกือบทั้งเพลงนะครับ ครับประโยชน์ของทริคประโยคนี้ครับเราสามารถใช้ประโยชน์ในการเล่นเพลงหรือแกะเพลงที่เราไม่รู้จักได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเดาทางได้ที่เป็น Circle of Fourth นะครับที่ใช้มากที่สุดนะครับ อย่างตัวอย่างสมมติถ้าเพลงนั้นตรงนั้นเป็น A minor นะครับเราสามารถเดาได้ว่าคอร์ดที่ตามมาต้องเป็น D minor แล้วตามด้วย G7 และตามด้วย C นะครับก็มีโอกาสถูกประมาณ 70-80% นะครับส่วนที่เหลือก็ 20-30% อยู่ที่หูของเรานะครับว่าเราจะฟังออกไหมว่าจะเป็นคอร์ดทางเดินคอร์ดแบบไหนนะครับก็จะหาได้ถูกถึง 90-100% ก็ได้ถ้าเราหูเราดีนะครับในการหาคอร์ดทางเดินคอร์ดจากประโยค นี้นะครับคำว่า before eat a donut get coffee first นะครับทำให้สามารถรู้ทางเดินคอร์ดที่จะ ใช้ประโยชน์ได้กับการเล่นเพลงและแกะเพลงได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับในชาร์ตที่2นี้ครับวงกลม2รูปนี้นะครับเป็นการเรียงลำดับของคอร์ดหรือคีย์และสเกลตาม Circle of Fourth และ Circle of Fifth นะครับโดย Circle of Fourth นั้นเป็นการเรียงลำดับทวนเข็มนาฬิกานะครับแต่ Circle of Fifth เป็นเรียงลำดับตามเข็มนาฬิกานะครับกับประโยค before eat a donut get coffee first นะครับเราใช้ประโยชน์ได้เพื่อจะหาสเกลหรือหาคีย์ว่าคีย์นั้นมีจำนวนแฟลตหรือชาร์ปกี่ตัวนะครับโดยเรียงลำดับตามของตัวอักษรนี้นะครับโดยทั้งแฟลตเราจะเรียงลำดับจาก ข้างล่างนะครับคือตัวแรกเป็น B flat ตัวที่2เป็น E flat ตัวที่3เป็น A flat ตัวที่4 D flat ตัวที่5 G flat ตัวที่6เรียก C flat และตัวที่7เป็น F flat นะครับและการหาคีย์ของทางแฟลตก็คือจะนับลำดับแฟลตถอยมา1ตัวจะรู้ว่าคีย์นั้นเป็นคีย์ major หรือ minor อะไรนะครับอย่างเพลงที่เราต้องการหาเพลง4 flat เราจะรู้ว่าแฟลตตัวที่1คือ B flat ตัวที่2 E flat ตัวที่3 A flat ตัวที่4 D flat อยากรู้คีย์ก็ถอยมาตัวหาตัวที่3ก็คือตัว A flat ก็จะรู้ว่าเพลงนั้นเป็นคีย์ A flat major หรือ F minor ที่มี flat 4 flat จำนวนก็คือ B flat E flat A flat และ D flat ครับ ครับส่วนทางชาร์ปนะครับเรียงลำดับจากขวามาซ้ายเป็นตัวเลขด้านบนนะครับเพราะชาร์ปตัวแรกคือ F sharp ตัวที่2 C sharp ตัวที่3 G sharp ตัวที่4 D sharp ตัวที่5 A sharp ตัวที่6 E sharp ตัวที่7 B sharp นะครับ ตัวหาคีย์ทางชาร์ปเราจะดูตัวสุดท้ายและนับสูงอีกครึ่งเสียงก็จะรู้ว่าเป็นคีย์อะไรนะครับอย่างตัวอย่างเราต้องการหาคีย์6 sharp เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายคือตัว E sharp ก็เท่ากับตัว F เพิ่มสูงขึ้นครึ่งเสียงเรียกตัว F sharp เพราะจะรู้ว่าเพลงนั้นเป็นคีย์ F sharp major หรือ D sharp minor นะครับ โดยทางปฏิบัติแล้วการใช้คีย์ แฟลตหรือ sharp จะใช้ไม่เกิน6 แฟลต6 sharp นะครับก็จะเล่นง่ายนะครับแต่สมมติถ้าต้องการหา7 sharp ก็จะรู้ว่าตัวสุดท้ายคือตัว B sharp เท่ากับตัว C เพิ่มสูงขึ้นครึ่งเสียงคือตัว C sharp major หรือ A sharp minor ครับแต่ในทางปฏิบัติเราจะใช้เป็นทาง D flat major หรือ B flat minor มากกว่าเพราะเป็นแค่5 flat และใช้ประโยชน์ได้ง่ายกว่านะครับก็ลองศึกษากันดูนะครับว่า ประโยคนี้จะใช้ประโยชน์ในทางใดได้บ้างนะครับจะให้เราทำงานกับเพลงได้ง่ายขึ้นนะครับในทางปฏิบัติ ครับวันนี้เรามาพูดถึงกฎพื้นฐานในการเขียนแนวทำนองหรือทำนองเมโลดี้นะครับกฎข้อที่1ก็บอกว่าแนวทำนองหรือเมโลดี้ดีก็ขึ้นกับเป้าหมายที่เราต้องการสื่อออกมาครับถ้าเป็นเพลงบรรเลงก็ขึ้นกับช่วงเสียงของเครื่องดนตรีนั้นเรียกว่า register หรือ range นะครับ ส่วนถ้าเป็นเพลงร้องก็ขึ้นกับ register หรือช่วงเสียงของนักร้องแต่ละคนครับซึ่งแนวทำนองที่ดีจะต้องประกอบด้วยตัวโน้ตที่ติดกันก็คือสเกลที่เราเลือกใช้เขียนทำนองนะครับผสมผสานกับตัวโน้ตที่กระโดดก็คือตัวในคอร์ดต่างๆครับอย่างตัวโน้ตตัวอย่างล่างนะครับ อันแรกเป็นตัวโน้ตที่ติดกันก็คือสเกลส่วนอันหลังก็เป็นตัวโน้ตที่กระโดดก็คือเป็นตัวคอร์ดโทนทั้งหมดนะครับ ครับกฎข้อที่2การเขียนทำนองที่มีตัวโน้ตติดกันหรือมีลักษณะเป็นสเกลมากเกินไป โดยไม่มีตัวโน้ตกระโดดมาสลับจะฟังดูน่าเบื่อไม่น่าสนใจนะครับตามตัวอย่างโน้ตในข้อ A ข้างล่างนะครับ และลักษณะตรงข้ามถ้าแนวทำนองที่มีตัวโน้ตกระโดดคือตัวในคอร์ดมากเกินไปก็ฟังดูไม่ราบเรียบไม่มีทิศทางของแนวทำนองเหมือนมั่วไปหมดนะครับ เหมือนตัวอย่างในตัวโน้ตในข้อ B นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวอย่างนี้เป็นแนวทำนองเมโลดี้ที่ไม่ดีนะครับเราต้องเขียนเอา2แบบมาผสมผสานกันคือมีตัวโน้ตติดกันบ้างสลับกับตัวโน้ตที่กระโดดบ้างก็จะได้ทำนองที่ดีขึ้นมานะครับ กฎข้อที่3นะครับการใช้ตัวโน้ตกระโดดคู่3คู่4คู่5ใช้ได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องมีการเกลาเสียงนะครับแต่ถ้าการกระโดดคู่เสียงกว้างกว่า6ขึ้นไปแล้วจะต้องมีการเกลาเสียงหรือ resolve กลับมาในทิศทางตรงข้ามไปของช่วงเสียงที่เรียกว่า compass นะครับของคู่เสียงนั้นๆนะครับ อย่างตัวอย่างในข้อ A เป็นคีย์ C นะครับใช้ตัวโน้ตกระโดดคู่ 6 จากตัวโน้ตตัว E ขึ้นไปตัว C และมีการเกลาเสียงกลับมาทิศทางตรงข้ามหาตัว B นะครับแต่จะลงมาหาตัว A ตัว G ตัว F E ก็ได้นะครับแต่ไม่เกินตัว E เพราะช่วงเสียงหรือ compass ก็คือตัวโน้ตที่อยู่ระหว่างตัว E กับตัว C นะครับส่วนในข้อ B ก็เป็นลักษณะตรงข้ามกับข้อ A นะครับที่มีการกระโดดคู่6นะครับ ครับส่วนข้อ C นะครับเป็นการใช้การกระโดดโน้ตคู่ 6 เช่นเดียวกันนะครับจากตัวโน้ตตัว E ขึ้นไปหาตัว C แล้วไม่มีการเกลาเสียงลงมาในทิศทางตรงข้ามนะครับแต่กลับเคลื่อนตัวขึ้นไปหาตัว D ที่อยู่นอกช่วงคู่เสียงหรือ compass นะครับก็คือคู่6 compass ก็คือตัว E กับตัว C ฟังแล้วไม่เพราะนะครับแต่ก็ไม่ผิดกฎอะไร ส่วนตัวอย่างข้อ D นะครับเป็นการกระโดดตัวโน้ตคู่ 6 เช่นเดียวกันจากโน้ตตัว D ขึ้นไปหาตัว B แล้วเคลื่อนตัวขึ้นไปหาโน้ตตัว C ถือว่าผิดกฎแต่ในกรณีนี้บังเอิญโน้ตตัว B เป็นตัวที่ 7 ของสเกล C major ซึ่งธรรมชาติของโน้ตตัวที่ 7 ของสเกล major มักจะเคลื่อนตัวขึ้นไปหาตัวที่ 8 และตัวที่ 1 ในกรณีนี้ถือเป็นข้อยกเว้นใช้ได้นะครับฟังพอดีอยู่ แล้วก็ถ้าเป็นตามกฎก็ ในข้อนี้สามารถใช้โน้ตตัว B กลับมาหาตัวโน้ตตัว A ในทิศทางตรงข้ามก็ได้นะครับหรือโน้ตตัวอื่นที่อยู่ใน compass ก็คือระหว่างตัวโน้ตตัว D กับ B ก็ถือว่าใช้ได้ทั้ง2ลักษณะนะครับ กฎข้อที่ 4 การกระโดดตัวโน้ตคู่ 7 พยายามหลีกเลี่ยงเพราะร้องยากจะเพี้ยนเสียงได้ง่ายนะครับตัวอย่างโน้ตในข้อ A ที่มีใช้การกระโดดโน้ตคู่ 7 จากโน้ตตัว E ขึ้นไปหาตัว D แล้วเกลาเสียงลงหาโน้ตตัว C ตามกฎแต่ร้องยาก ถ้าใช้เป็นการกระโดดคู่ 8 แทนจะร้องง่ายกว่า ตามตัวอย่างตัวโน้ตข้อ B นะครับที่เป็นการกระโดดโน้ตตัว E ขึ้นไปหาตัว E แล้วเกลาลงหาตัว D หรือข้อ C ที่การกระโดดตัว G ลงหา G แล้วเกลาขึ้นไปหาตัว A ส่วนในข้อ D เป็นการกระโดดตัวโน้ตคู่ 8 นะครับจากตัว E ขึ้นไปตัว E แล้วเคลื่อนตัวขึ้นไปหาตัว F โดยไม่มีการเกลาเสียงลงมา ถือว่าฟังไม่เพราะไม่ดีผิดกฎนะครับ กฎข้อที่5นะครับพยายามหลีกเลี่ยงการใช้คู่ที่เป็น augmented นะครับเพราะตัวที่อยู่ใน scale major ก็คือโน้ตตัวที่ 4 กับ 7 ของ scale นะครับอย่าง scale C major คือโน้ตตัว F กับ B ที่เป็นคู่ 4 augmented โดยใช้ตัว F ที่อยู่ต่ำกว่าตัว B นะครับโดยธรรมชาติของคู่ augmented ตัวโน้ตตัวที่ 2 จะเคลื่อนตัวขึ้น ตัวอย่างนะครับในข้อ A กับ B ไม่ควรใช้เพราะตัวโน้ตตัวที่ 7 มักจะเคลื่อนตัวขึ้นไปหาโน้ตตัวที่ 1 คือโน้ตตัว C ซึ่งเป็นธรรมชาติของโน้ตที่ติดกันนะครับเป็นคู่ 4 augmented ส่วนในข้อ B ตัวโน้ตตัว F เป็นตัวที่ 4 มักจะเคลื่อนตัวลงหาตัว E ซึ่งเป็นทั้งสองกรณีไม่มีการเกลาเสียงมาในช่วงของคู่เสียง compass ด้วยไม่ดีนะครับส่วนในข้อ C และ D เป็นการใช้การพลิกกลับคู่ 4 augmented เป็นคู่5 diminished นะครับซึ่งธรรมชาติคู่5 diminished นะครับ flat 5เนี่ยตัวที่ 2 มักจะเคลื่อนตัว ลงนะครับเป็นธรรมชาติของคำว่า flat 5นะครับซึ่งการใช้ตัว F อยู่สูงกว่าตัว B และมีการเกลาเสียงตัวโน้ตกลับมาที่ทางข้ามใน compass จะฟังเมโลดี้ออกมาเพราะดีครับตัวอย่าง C กับ D นะครับโดยตัว F เกาลงมาหาตัว E และตัว B เกาขึ้นมาหาตัว C อย่างเงี้ยฟังเพราะดีนะครับ กฎข้อที่ 6 หลีกเลี่ยงการใช้ตัวโน้ตที่กระโดดไปในทิศทางเดียวกันมากกว่า 3 คู่ติดต่อกัน และคู่เสียงของตัวโน้ตตัวแรกและตัวสุดท้ายต้องไม่เกินคู่ 8 หรือ1 octave นะครับ ดูตัวอย่างโน้ตในข้อ A เป็นการใช้ตัวโน้ตกระโดดคู่ที่ 1 จากโน้ตตัว F ขึ้นไปหาตัว A และคู่ที่ 2 จากตัว A ขึ้นไปหาตัว C และคู่ที่ 3 จาก C ขึ้นไปหา F ซึ่งโน้ตตัวแรกคือ F4 ไปถึงโน้ตตัวสุดท้ายคือตัว F5 เป็นคู่ 8 พอดี ถือว่าใช้ได้แล้วก็เคลื่อนตัวลงมาเป็นตัวโน้ตที่ติดกัน ส่วนในตัวอย่างข้อ B เป็นการกระโดดตัวโน้ตลงมา 3 คู่ติดต่อกัน โดยตัวโน้ตตัวแรกและสุดท้ายเป็นคู่ 9 เกินคู่ 8 ไม่ดีฟังยากนะครับ และโน้ตตัวถัดมายังใช้เป็นตัวโน้ตกระโดดอีกก็ไม่ดีนะครับ ส่วนในตัวอย่างข้อ C เป็นการใช้ตัวโน้ตกระโดดลงมา 3 คู่เสียง ซึ่งโน้ตตัวแรกและตัวสุดท้ายเป็นคู่ 7 ถือว่าใช้ได้นะครับ และโน้ตตัวที่ตามมายังใช้ตัวโน้ตเคลื่อนตัวขึ้นเป็นตัวโน้ตติดกัน และค่อยใช้ตัวโน้ตกระโดดอีกครั้งหนึ่ง ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ อารมณ์ของช่วงนี้จะเป็นตัวโน้ตที่ฟังแล้วมีการเคลื่อนตัวดี เหมาะสำหรับเพลงที่ต้องการอารมณ์ที่สนุกสนานนะครับ กฎข้อที่ 7 หลีกเลี่ยงการใช้ตัวโน้ตกระโดด2คู่เสียงไปในทิศทางเดียวกัน และโน้ตตัวแรกและตัวสุดท้ายเป็นคู่ 7 เพราะจะร้องยากนะครับ แต่ถ้านักร้องที่มีความสามารถก็ร้องได้เพี้ยนได้ก็โอเค ซึ่งคู่เสียงที่กระโดดและเป็นคู่ 7 จะให้ลมที่แรงกว่า เพราะเป็นการใช้คู่เสียงที่กระด้างหรือ dissonant นะครับ ดังตัวอย่างโน้ตในข้อ A และ B แต่ท่านต้องการให้โน้ตร้องง่ายขึ้นและฟังสบาย ก็ให้เปลี่ยนโน้ตตัวแรกและตัวที่ 2 เป็นคู่ 8 แล้วค่อยเกาเข้าหา และตัวที่ 3 ก็จะให้ลมที่ฟังสบายร้องง่ายขึ้น ตามตัวโน้ตตัวอย่างในข้อ C และ D นะครับ ก็จะร้องง่ายขึ้นและฟังเพราะขึ้นนะครับ กฎข้อที่ 8 ควรระมัดระวังอย่าใช้ตัวโน้ตซ้ำตัวเดิมบ่อยมากจนเกินไปทำให้อารมณ์เพลงเหมือนอยู่กับที่ไม่มีการเคลื่อนตัวของแนวเมโลดี้ตามตัวอย่างตัวโน้ตที่ดอกจันนะครับ คือตัวโน้ตตัว D ที่มีการใช้ซ้ำทุกห้องเลย ถือว่าไม่ดีเหมือนอยู่กับที่นะครับ ครับคงฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับตอนนี้นะครับคราวหน้าเราจะมาคุยกันต่อกับกฎเกณฑ์เมโลดี้8ข้อนี้ กับการวางท่อนเพลงตามคอร์ดที่เราสร้างขึ้นมา กับท่อนเพลงใน verse และ chorus กันอย่างไรนะครับ จะได้แนวเมโลดี้สละสลวยออกมาได้แบบไหนนะครับ เจอกันครับ โชคดีมีความสุขสำหรับทุกท่านที่รักการแต่งเพลงนะครับ